สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกหอมแบ่งพันธุ์กินดอกค่ะ มี เอฟ ซี ถามเข้ามานะคะ ป้ากิ๊กมีหอมแบ่งพันธุ์กินดอกไหม ก็บังเอิญป้ากิ๊กได้สายพันธุ์มาก็จะมาปลูกให้ดู แล้วถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ก็มีจำนวนจำกัดไม่เยอะ หมดแล้วก็หมดเลยค่ะ เอาเรามาดูต้นกันนะคะ นี่ก็คือต้นหอมแบ่งพันธุ์กินดอกค่ะ ปลูกนะคะ ไม่นานค่ะ อันนี้ประมาณสักสองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สามปลูกอย่างนี้แหละค่ะ แต่อันนี้เป็นหอมบัวเลยนะคะ หอมบัวเลยก็จะออกดอกเก่งเหมือนกันค่ะ โอ้ป้ากิ๊กนี่ไปเอาดอกออกไม่หวัดไม่ไหวเลย คือเขาให้เอาออก เขาจะได้ขยายพันธุ์เป็นกอใหญ่ๆเร็วๆ ปลูกจากต้นเดียวนะคะ ก็จะขยายขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย ต้นเดียวค่ะ เราก็คอยลอกเอา เอาก้านข้างนอกของเขาออกนะคะ ให้เขาขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วจะให้ดู อันนี้คือดอกของเขา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกเก่งมากค่ะ ปลูกในสวนเยอะ ป้ากิ๊กปลูกไปก็หลายร้อยต้นนะคะ ก็คอยมาดึงออก พอมาดึงออก เขาโตขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นี่คือก้านหอมค่ะ ดอกหอม พอเราดึงออก เขาก็จะยังโตขึ้นมาส่งก้านขึ้นมาอีก เด็ดแล้วนะคะ ก้านล่างก็โตขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แปลกมากเลย เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเด็ดให้ดูนะคะ อันนี้ไม่ใช่ใบนะคะ เป็นก้าน เป็นดอกหอมค่ะ จากตรงปลายที่เราเด็ดไปแล้วก็จะออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน สังเกตเห็นไหมคะ จะด้วนๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใบหอมหักอะไรนะคะ เป็นเนี่ยดังก๊อบเลยนะคะ เป็นต้น เป็นดอกหอมค่ะ แข็งแข็ง
ดู
เนี่ยทั้งนั้นเลยค่ะ
ดูไส้มันดิหันมาดู
ไส้เพราะว่าเขาจะแข็ง จะแข็ง จะไม่เหมือนใบค่ะ อันนี้คือดอกหอม พันธุ์นี้ยิ่งออกดอกเก่งกว่าบัวเลยอีกนะคะ หอมบัวเลยนี่ก็ยังว่าไม่ไม่ค่อยออกแต่ที่ไหนได้ โอ้ป้ากิ๊กเด็ดไม่หวัดไม่ไหวเลย เด็ดได้ทีละเยอะ ไอ้ก้านที่เขาห้อยลงมานะคะ เราก็จะต้องมาลอกออกนะ เพื่อให้ข้างในเขาแตกกอใหม่ แต่ว่ายังไม่ว่างค่ะ งานเยอะอยู่ช่วงนี้ อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือหอม หอมแบ่งพันธุ์กินดอก นี่ค่ะ ดอกโผล่อยู่นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกเขา ปลูกแล้วพอเขางามภายในสองอาทิตย์เนี่ย ดอกก็จะออกทันทีเลย แล้วก็จะมีดอกให้เราเก็บอย่างต่อเนื่อง เก็บไว้กินไปตลอดเลยนะคะ หอมแบ่งหัวจะไม่ใหญ่เห็นไหมคะ หัวจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ เท่าๆกับลำต้น เป็นหอมแบ่งพันธุ์กินดอก อันนี้หอมแบ่งพันธุ์กินต้นนะคะ เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยออกดอก อันนี้จะจะเป็นกินต้นกินใบ พันธุ์กินใบ ส่วนอันนี้เป็นบัวเลย ไม่งงนะคะ เอาไว้ก่อนทีหลังเนาะ เราจะไม่พูดถึงละให้ดูเฉยๆ มาดูตรงนี้ วิธีปลูกก็คือเหมือนกันหมดเลยครับตระกูลหอมแบ่งเนี่ย หอมแบ่งกับบัวเลยปลูกเหมือนกันก็คือ ปลูกต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวอย่างนี้ แล้วก็จะแตกออกมาเป็นกอ ค่อยๆออกมานะคะ แยกออกมาทีละต้นทีละต้นจนเป็นกอ วิธีปลูกก็คือ เอาใส่กระถางต้นเดียวเลยนะคะ ตัดรากออกไปด้วย รากเก่านี้ไม่เอาละ เนี่ยแล้วเราก็เติมดินลงไปดินนะคะ ขอให้เป็นดินร่วน ปลูกง่ายป้ากิ๊กใช้ดินถุงดินกระสอบที่ซื้อมาหนึ่งส่วนใส่แกลบเข้าไปอีก แกลบก็หมักทิ้งไว้เอาน้ำราดทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ แกลบเนี่ย ที่จริงแกลบใหม่ปลูกก็ไม่เป็นไรนะ เขาก็บอกว่า เขาจะ ดึงธาตุไนโตรเจนไปย่อยสลายตัวเขาทำให้ผักเหลืองก็กลัวก็หมักไว้ก็แล้วกันนะคะ แต่บางคนเขาก็ปลูกแล้วก็ไม่เป็นอะไร เนี่ยใส่ประมาณนี้ แล้วเราก็ปลูกลงไปเลย ต้นเดียวใช้นิ้วแหย่แล้วก็กลบไปแค่นี้ละเป็นอันว่าเสร็จค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นกอนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วช่วงที่ปลูกใหม่อย่าเอาไปตากแดดจัดนะ ให้อยู่ในที่ร่มนะคะ ที่ร่มรำไรก่อน ถ้าใครไม่มีที่ร่ม ปลูกในกระถางเยอะๆ เราก็หาสแลนคลุมให้เขา เพื่อให้เขาแตกยอดแทงยอดออกมา ยอดเขาก็พร้อมที่จะออกแล้วล่ะ เขียวๆอยู่ในเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือยอดเขาที่จะออกออกมาละนี่เดี๋ยวเขาก็แตกออกมา นี่ค่ะ ดึงดูได้ และเวลาอยากให้เขาแตกกอเร็วนะคะ เวลาเขาออกมาเป็นกออย่างนี้ เราก็จะมาลอกกันละ อันนี้มาลอกแล้วนะคะ เหมือนกันค่ะบัวเลยกับหอมแบ่ง ใช้วิธีเดียวกันก็คือมาลอกข้างนอกออกเอาไปทำกับข้าวซะ เนี่ยลอกบ่อยๆบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปซื้อต้นหอมกินด้วย กินได้ตลอดปีตลอดชาติเลยค่ะ เนี่ยพอแยกออกมาก็จะเห็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เป็นลำต้นใหม่เป็นยอดใหม่ออกมาแล้ว เนี่ย มันลอกออกให้เขา เราจะเห็นใบตกแล้วก็คือใบเขาเริ่มจะ แก่ ก็มาเอาออกลอกออกไปเลย อย่างนี้นะคะ ใบนอกเนี่ยลอกออกไปลอกเยอะๆก็ได้ค่ะอยากกินเท่าไหร่ก็ลอกไป ไม่มีปัญหานะคะ ลอกจนถึงข้างล่างอย่างนี้เลยเขาก็จะแตกกอให้เรา เนี่ยปลูกต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวทั้งนั้นเลยก็จะกลายเป็นกออย่างนี้ นะคะ เอาไปปลูกนะคะ วันนี้จะแนะเฉพาะหอม หอมกินดอก เขาเรียกว่าหอมแบ่งพันธุ์กินดอก เก็บกินได้ตลอดปีเลยค่ะ ดูแลดีๆ แล้วเวลาเขาแตกกอขึ้นมานะคะ เวลาปลูกไปสักพักเขาจะแตกแตกแตกออกมาเป็นกอใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็แยกไปปลูกหรือแยกไปกินได้ จะแยกไปปลูกก็เอาออกไป แต่ว่าต้นเก่าให้เหลือไว้สักสองสามต้นนะคะ เหลือทิ้งไว้นี่แหละ หรือจะแบ่งครึ่งออกไปก็ได้ เอาไปปลูกต่อ เอาไปกินต่อ ก็แล้วแต่ แล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะแตกออกมาอีก เป็นกออีก เพราะฉะนั้นป้ากิ๊กก็เลยสั่งกระถางนี่มาไว้เลยเนี่ย เมื่อวานนี้เขาเพิ่งมาส่ง สั่งมาห้าสิบลูก เพราะว่าจำนวนต้นเนี่ยมันเยอะ อ่า ทีนี้จะให้ดูใครต้องการปลูกนะคะ จะปลูกกินปลูกขายก็ได้ตามใจนะคะ ใครไม่มีอาชีพอยากไปปลูกหอมเด็ดดอกขายก็เอาไป นี่ค่ะ เนี่ยชุดเนี้ยห้าสิบบาท ป้ากิ๊กนับดูแล้วห้า ห้าสิบกว่าต้นนะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามต้น ก็ตกต้นละบาทเดียว เนี่ยจะใส่ไปในกล่องอย่างนี้นะคะ แล้วไม่มีการห่อนะ ไม่ใช่ว่ามักง่ายนะคะ หอมนี่ห่อไม่ได้นะ ห่อแล้วเน่าค่ะ ต้องผึ่งลมไปแบบนี้ ไม่ต้องเอาใบตองเอาอะไรมาห่อให้เกิดความชื้นแล้วก็จะเน่า เพราะฉะนั้นก็จะส่งไปแบบนี้นะคะ ไปถึงก็วางอย่างเงี้ยได้สี่ห้าวันเป็นอาทิตย์ก็ได้ค่ะ ปลูกไม่เน่าไม่เสีย เพราะป้ากิ๊กก็ทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะ วางผึ่งลมไว้ แต่อย่าไปตากแดดนะ ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะ เวลาจะปลูกก็ตัดรากปลูกอย่างนี้แหละนะห้าสิบบาทได้ตั้งเยอะตั้งแยะ บวกค่าส่งอีกสี่สิบพร้อมกล่องนะคะ สี่สิบเป็นเก้าสิบบาทค่ะ ติดต่อเข้ามาที่ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเก้าสองแปดเจ็ด ค่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แต่ว่าอันนี้ที่จริงอยากพูดนะคะ คลิปจะยาวเอาไว้เที่ยวหลังกันแล้วกัน เป็นหอมแบ่งกินต้นกินใบ อันนี้สามารถที่จะแยกปลูกได้ค่ะ แยกโดยแยกเป็นกออย่างนี้ เพราะเสียบไปสามหัวออกมาสามกอละ เราก็แยกมาเป็นกอ ป้ากิ๊กแยกออกมาอย่างนี้ละ เนี่ยกอละหนึ่ง ถ้าจะใส่กระถางก็ยิ่งดีค่ะ พอดีกระถางไม่ไหวเลยกระถางเยอะเกิน เนี่ยเราก็ออกมาเป็นกออย่างนี้นะคะ ใส่อย่างนี้ ถ้าเราเลี้ยงอย่างนี้จะไม่อ้วนค่ะ ต้นจะผอม อ่ะคุณส่องตรงนี้หน่อยค่ะ เนี่ยในเนี้ยป้ากิ๊กปลูกไว้ใส่ถุงเรียงกันไว้เพราะไม่มีที่ตั้งเนาะกลัวเขาจะล้ม อันนี้ถุงใบใหญ่กว่าสักหน่อยนึงเห็นไหมคะ เนี่ยนี่ก็มีอยู่สี่กอ เนี่ยแล้วก็ไปแยกเอา คุณลุงได้กลิ่นดินเอาละ แพ้ดินละ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ